ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานี่เองครับ มีหลายๆเรื่องที่น่าสนใจ บรรจุทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบห้า เรื่องด้วยกัน แล้วก็มี bonus track นะครับ เรื่องเล่าจากเมลอีก สาม เรื่อง แล้วก็ส่วนเร็วๆนี้ที่หลายคนถามถึงมาครับว่าเอ๊ะเมื่อไหร่ The Ghost Radio ของเรานั้นจะมีการออกไปนอกสถานที่สักทีหนึ่ง ผมยังคงยืนยันแล้วก็ยังรับปากคุณผู้ฟังนะครับว่าเรามีแน่นอนครับ เดี๋ยวขอให้ทีมงาน พร้อมกว่านี้อีกสักนิดหนึ่ง เราก็จะออกไปลุยภาคสนามกัน ออกไปเสาะหาสถานที่ที่ตื่นเต้นและก็น่ากลัวนะครับ ตอนนี้ผมก็เก็บสะสมไว้หลายที่เลย จากพี่ๆนักข่าวเอ่ย จากเจ้าหน้าที่มูลนิธิเอ่ย จากน้องเอของผมเอ่ย นะ ตอนนี้รวบรวมไว้พอสมควรเหมือนกันครับ คอยลุ้นกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นสถานที่ที่ไหนบ้าง เอาละครับ เราจะมาติดตามฟังเรื่องต่อไปครับ จากสายของคุณนุ คุณนุมาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครครับ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับคาราโอเกะหลอน ส่วนทั้งหมดจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามฟังพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับคุณนุ
ครับสวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณนุตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหน
อ๋อผมตอนนี้โทรจากชลบุรีครับผม
อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็ฟัง
ครับผม
The Ghost Radio อยู่หรือเปล่า
อ่าปกติผมจะฟังแห้งครับพี่แต่ว่าวันนี้ผมก็รอฟังรอรอรอโทรมาเล่ากับพี่แจ็คนะครับ
อ๋อ ปกติคือฟังย้อนหลังใน YouTube เอา
ใช่ครับ
นะฮะ แต่วันนี้ไม่ได้ฟังแต่โทรอาจจะรอที่จะมา อ่าถ่ายทอดประสบการณ์สยองขวัญกันตรงนี้
ใช่ครับเพราะว่าเพราะอาทิตย์ที่แล้วผมส่งเรื่องไปครั้งหนึ่งแล้วครับแต่พอดี
อ่า
เออหลับก่อนครับพอดีไม่ค่อยนอนดึก
อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร วันนี้รบกวนเวลาตอนดึกๆนิดนึงนะ
ครับได้ครับผม
นะฮะ มาว่ากันถึงข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับ แน่นอนว่าชื่อของสถานที่ร้านคาราโอเกะที่ว่านี้เราจะไม่พูดถึงเลยนะครับ
ครับผม อ๋อครับผมได้ครับ
อ่าเอาเป็นว่าร้านนี้เนี่ยอยู่ในกรุงเทพมหานครนี่แหละ
ครับได้ครับ
นะฮะ เป็นยังไงครับ เรื่องของร้านคาราโอเกะหลอนที่ว่านี้เชิญเลยครับคุณนุ
ครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะเล่าบรรยากาศอ่าภายในร้านก่อนครับผม
ครับ
ร้านนี่คือว่าถ้ามองเข้าไปมันก็จะเป็นแบบ อ่าประตูกระจกนะครับผมมองเข้าไปก็ภายในร้านก็จะมี
อืม
ซุ้มดีเจนะครับหนึ่งหนึ่งจุดนะครับแล้วก็เดินเข้าไปหลังร้านก็จะมีกระจกกั้นนะครับ
อืม
แล้วก็ถัดจากหลังร้านไปเนี่ย เอ่อพี่เจ้าของร้านเนี่ยครับเขาจะ ไหว้ไหว้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อืม
ก็จะมีมีมีหลายอย่างนะครับก็ตั้งแต่มีตั้งแต่เสด็จพ่อนะครับจนเป็นพระแม่อุมาเป็นเจ้าที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วส่วน
ครับ
อ่าเอาเข้าเรื่องเลยนะครับเหตุการณ์มันจะมีอยู่สองเหตุการณ์นะครับพี่
อ่ะ ครับ
เอาเหตุการณ์แรกก่อนละกันครับ
อืม
เหตุการณ์แรกก็คือว่า อันนี้จะเป็นช่วงกลางวันครับจะมีจะมีผมนะครับจะเป็นเป็นเด็กเสิร์ฟภายในร้านนะครับ
อืมอืม
แล้วก็มีพี่ประมาณสองสามคนเนี่ยครับ ก็ เลิกงานก็ประมาณตีสองตีสามเสร็จใช่ไหมครับ
อืม
ก็ กิจวัตรประจำวันก็คือว่าจะออกมากินโจ๊ก
ครับ
เสร็จปุ๊บก็จะเข้าไปในร้านตื่นก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยครับ
อืม
ก็จะมีอยู่วันหนึ่งครับ พี่พี่ที่เป็นเพื่อนเจ้าของร้านครับเขาเขานำ นำเป็นเอ่อ กุมารทองครับเป็นเป็นเป็นน้องกุมารนะครับมามอบให้พี่ที่เจ้าของร้าน
ครับ ฮะ
เสร็จปุ๊บก็ พี่เจ้าของร้านพอได้มาเนี่ยก็ตามภาษานะครับว่าแบบได้ของใหม่มาก็จะจะเน้นแบบบูชาของของของกุมารเนี่ยครับจะเป็นหลักนิดนึงอะไรเงี้ยจะจะเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อืม ฮะ
แล้วอยู่ดีๆมีวันหนึ่งอะครับพี่ที่อยู่ในร้านเหมือนกันอะเขาก็นั่งดูโทรทัศน์ดูด้วยกันสามสี่คนเนี่ยครับพี่เจ้าของร้านด้วยเงี้ยครับ
อืม
ตอนแรกก็คุยกันแบบปกตินะครับคุยกันสักพัก
ครับ
พี่เขานั่งเฉยเลยครับนั่งนิ่งนั่งนิ่งแบบ
อืม
นั่งแบบไม่พูดไม่จาครับ
ครับ
พี่พี่พี่เจ้าของร้านเขาก็ถามว่า น้องเป็นอะไร อย่างเงี้ยครับเขาก็ไม่ตอบครับ
อืม อืม
พอผมเห็นอย่างนั้นผมก็เลยไปจับตัวครับ
อืม
จับจับแขนพี่เขาอย่างเงี้ยครับว่า พี่พี่เป็นอะไรอะไรเงี้ยครับ
อืม
เสร็จปุ๊บพี่เขาก็สะบัดแต่ว่าไม่ได้สะบัดแล้วสะบัดแบบว่าเกรงมือให้ให้เราปล่อยมืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เขาบอกว่า ไม่ต้องมายุ่งเขาบอกอย่างเงี้ยนะเขาเขาพูดแบบ
อืม
เสียงแบบแข็งๆหน่อยครับ
อืม
เขาบอกไม่ต้องมายุ่งเสร็จปุ๊บ พี่เจ้าของร้านเขาก็ เขาก็เริ่ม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 รู้แล้วครับว่าว่าอาจจะไม่ใช่ตัวของตัวเองครับ
อ่าคือไม่ไม่ไม่ปกติละผิดปกติละอืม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 
ประมาณนั้น ไม่ปกติละใช่ใช่ครับ เสร็จปุ๊บเขาก็ เขาก็ถามเลยครับว่าว่าเป็นใคร
ครับ
เขาก็ถามเลยครับว่าเป็นใครปุ๊บ เขาก็ไม่ตอบครับเขาก็ได้แต่ยิ้มหัวเราะ
อืม
<laughs> แบบนี้ครับ
อืม
ยิ้มยิ้มเสร็จปุ๊บ เอ่อผมก็เลยถอดถอดสร้อยพระเนี่ยครับสร้อยที่เป็นผมห้อยหลวงพ่ออยู่ครับองค์หนึ่ง
ครับ อืม
ผมเลยถอดคล้องคอเขา
อืม
เขาก็ไม่ไม่ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยครับก็ยังนิ่งก็ยังหัวเราะอยู่ จน
อืม
จนเวลาผ่านไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงอะครับ
ครับ
จนแบบเขาถามถามกันเนี่ยครับเป็นใครมาอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม
จนพี่คนนั้นเขาก็พูดมาว่า ประมาณว่า ไม่บูชาเขาอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับแบบว่าทำไมไม่ไม่บูชาเขาอะไรเงี้ยครับ
อืม
เขาก็เริ่มคิดแล้วครับว่าเอ๊ะเพราะว่าในบ้านเขาจะแบบไหว้หลายองค์นะครับเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืมอืม
เขาก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นอากงครับ ที่ว่าอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยครับว่า
ครับ อ่า
ตรงเนี้ยเขาเขาเขาลืมไปว่าเขาไม่ค่อยได้ไหว้ไงช่วงตั้งแต่ได้ได้ ได้เอ่อกุมารมาไงครับ
อืม
เขาก็จะเรียกแต่ชื่อกุมารกุมารเนี่ยครับคือเขาก็เลยแบบ
ครับ
มาว่า ไม่ไม่ค่อยได้บูชาอากงอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
เสร็จปุ๊บ พอเหตุการณ์สักพักหนึ่งเขาก็เลยบอกว่างั้น งั้นเดี๋ยวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะพยายาม จะแบบบูชาให้แบบให้เหมือนกันนะเสมอภาคเสมอไปนะอะไรเงี้ย
อืมอืม
สักสักประมาณผ่านไปสักแป๊บนึงครับพี่พี่คนนั้นก็นั่งนั่งแบบ นั่งพิงหลังไปอย่างเงี้ยครับ
อืม
สักพักหนึ่งก็ตื่นมาแบบแบบนั่งงงครับว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับครับ
ครับอันนี้คือจะเป็นเหตุการณ์แรกนะครับที่ที่
ฮะ
ที่ผ่านมาแล้วก็จะมีเหตุอีกอีกเหตุการณ์ที่สองครับ ก็คือว่า น่าจะเป็นช่วงเดือนธันวาคมครับทางร้านเขาจะจัดสังสรรค์ปีใหม่
ครับ อือฮึ
ปีใหม่ก็จะมีพวก เพื่อนๆของเจ้าของนะครับของพี่เจ้าของก็จะมากันรวมตัวกันประมาณสักสี่ห้าทุ่มเนี่ยครับ
ครับ
ครับผมก็คือเขาจะเข้ามาร้านทีละคนสองคนแต่ทีนี้จะมี พี่ผู้หญิงคนหนึ่งอะครับเขาจะมาช่วงประมาณ อ่าห้าทุ่มกว่าแล้วครับช่วงนั้น
อืมอืม
เขาก็มาแต่ว่าเขาแบบ ทำธุระเสร็จมาเขายังไม่ได้อาบน้ำแต่งตัวมาครับเขามาถึงปุ๊บ
ครับ
เขาก็เดินเข้าไปหลังร้านเลยครับคือว่าแต่แต่แต่พี่พวกนี้เขาจะสนิทกันนะครับ
อืม ครับ
ครับผมก็คือเขาเดินเข้าไปหลังร้านปุ๊บ เขาก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยครับเปลี่ยนเสื้อผ้าตรง
อืม
ตรงหน้าหิ้งอะครับ
ครับ
ครับตรงหน้าหิ้งพระเลยครับจะมีพระแม่อุมาหลวงพ่อรอห้าอะไรเนี่ยเต็มหมดเลยทั้งกุมารทั้งเจ้าที่เต็มหมดเลยครับ
อืมอืม
ปุ๊บเขาก็เปลี่ยนเสร็จปุ๊บ เหตุการณ์งานปาร์ตี้ก็คือว่าไม่มีอะไรนะครับ
ครับ
แต่ว่า พอพอเลิกงานปุ๊บเนี่ยพวกผมมาออกไปกินโจ๊กปกติโดยทั่วไปแล้วผมเลิกงานเสร็จก็จะไปกินโจ๊กกันสองสามคนเนี้ยครับ
อืม
จน ผมพวกผมกินโจ๊กเสร็จแล้วครับ ก็เดินเข้ามาเปิดประตูร้านขึ้นปุ๊บ พี่พี่เขาจะนั่งคุยกันอยู่ประมาณสี่ห้าคนนะครับทั้งพี่ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะครับแล้วก็พี่เจ้าของร้าน
ครับ อืม
พอผมเปิดประตูขึ้นมาปุ๊บเขาทำท่าแบบตกใจกันแบบ แบบตกใจแบบสะดุ้งนะครับว่า ใครมาอะไรเงี้ยครับประมาณเนี้ยครับ
อืมอืม
เสร็จปุ๊บผมก็เลยเปิดเข้าไปถาม
ครับ
เขาก็เล่าให้ฟังครับว่า อ่าเหตุการณ์พอพวกผมออกไปกินโจ๊กนะครับ เสร็จปุ๊บพี่ผู้หญิงคนนี้เขาก็จะค่อนข้างแบบ อ่าเมานิดนึงครับเพราะว่า
อืม
งานเลี้ยงก็มีแอลกอฮอล์ครับเขาก็เมา
ครับ
เมาเสร็จปุ๊บเขาก็นั่งคุยกันสักพักครับเขาก็นั่งนิ่งครับผู้หญิงพี่ผู้หญิงครับ
อืมอืมอืม
นั่งนิ่งเสร็จปุ๊บก็ จะมองขึ้นไปบนบันไดชั้นสองครับคือร้านข้าวเข็มจะมีอยู่สามชั้นนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าข้างบนเนี่ยจะเป็นอ่าทำครัวแล้วก็ห้องน้ำ
อืม
ครับเขาก็มองขึ้นไปเขาบอกว่า เฮ้ย พวกเอง ลองมองตรงบันไดข้างบนสิเขาว่าอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
ครับพวกพี่ผมก็ ถามว่าทำไมเหรอ เขาบอกว่ามีผู้หญิงแต่ชุดขาวมัดจุก
ครับ
นั่งมองฉันอยู่
อืม
แต่ว่าแต่เขาก็พูดแรงกว่านี้ครับพูดตามภาษาเพื่อนกันนะครับเสร็จปุ๊บ
ครับ
เขาบอกว่าเฮ้ยเขายิ้มให้ฉันว่ะ เสร็จปุ๊บ เขาบอกเออเขายิ้มให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
สักพักก็คุยกันต่อเพราะเพราะพี่ที่เป็นเจ้าของร้านเขาก็มองไปครับ มองไม่เห็นมีอะไรเลยแกอย่ามาอำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
เขาเขานั่งคุยกันแป๊บนึงเขาก็เขาก็ยังไม่ละสายตานะครับพี่ผู้หญิงอ่ะ
ครับ
เขาก็ยังมองอยู่เขาบอกว่า เฮ้ยเนี่ยไม่เชื่อเขามองดีเนี่ยเขาเขาขยับมาลงมาทีละขั้นทีละขั้นแล้วเนี่ยเขาว่าอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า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 
บันไดมันจะมีอยู่ประมาณสักสิบขั้นเนี่ยครับ
ครับครับ
ประมาณว่านั่งนั่งเอา ตัวดาบขยับลงมาทีละขั้นทีละขั้นเงี้ยครับ
อ่าค่อยๆเอาก้นเนี่ยค่อยๆถัดบันไดลงมา
ครับ ครับใช่ครับครับเอาก้นขาบันไดลงมาครับทีละขั้นทีละขั้นปุ๊บ
อ่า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  ครับ ครับ
พอมาถึงช่วงกลางๆบันไดนะครับพี่ผู้หญิงเขาบอกว่า เขาเริ่มจะไม่ยิ้มแล้วอ่ะเขาพูดประมาณนี้ครับเขาเริ่มจะไม่ยิ้มแล้ว
ครับ อืม อืม
พี่พี่เจ้าของร้านก็ถามว่าทำไมเหรอเขาเริ่มจะหน้าบึ้งให้ฉันแล้วเขาอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
เริ่มจะแบบทำหน้าแบบโกรธแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
สักพักก็เนี่ยเนี่ยไม่เชื่อก็ลองดูเนี่ยหันไปดูหันไปดูอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่ก็ พวกพี่ที่สี่ห้าคนหน้าตอนนั้นก็คือมองไปไม่มีใครเห็นเลยนะครับสักคนเลย
ครับอืม
จน จนพี่ผู้หญิงก็บอกว่าเนี่ยเขาลงมาแล้วจนกระเถิบกระเถิบกระเถิบลงมาจนถึง ถึงบันไดขั้นที่สามก่อนจะถึงพื้นนะครับ
ครับ
เขาก็ชี้เลยครับเนี่ยนั่งอยู่ตรงเนี้ยเขาชี้ว่านั่งอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยข้างหน้าพวกเองเนี่ย
อืม
ไม่เชื่อก้มลอดหว่างขาดูเลยเขาบอกเนี้ยครับ
ครับครับ
ก็คือ ทุกคนก็ยังมองนะครับแต่ว่าทุกคนก็ไม่กล้าลอดหว่างขานะเพราะเขาก็คงกลัวเห็นเหมือนกัน
อืมอืม
นะครับประมาณนั้นก็
ฮะ
พอเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าเนี่ยเขานั่งหน้าบึ้งไม่ยอม ไม่ยอมแบบไปไหนเลยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็คือเหตุการณ์จะอยู่แบบนี้ครับประมาณสักพักครับจน เอ่อพวกผมเนี่ยครับเปิดประตูขึ้นมา เขาว่า ประมาณว่าเปิดปุ๊บก็คล้ายว่าแบบคล้ายๆว่าคลายจากภวังค์อะครับ
อืมอืม
ปุ๊บทุกคนก็ตื่นหมดแล้วพอหามาอีกทีพี่เขาก็บอกว่าผู้หญิงคนนั้นไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับครับ
นะครับเหตุการณ์โดยรวมก็จะมีประมาณแบบนี้ครับพี่
เออเดี๋ยวนะผมถามก่อนว่าลักษณะของคาราโอเกะที่ว่านี่คือเป็นลักษณะของคาราโอเกะห้องรวมคือเป็นห้องโถงใหญ่
อ่าเป็นห้องครับใช่ครับเป็นห้องเดียวเลยครับเป็นเป็นตึกแถวล็อกหนึ่งอะครับใช่
อ่าห้องเดียวเลย อืมแล้วก็จะมีแบบอ่าโต๊ะตั้งอยู่แล้วให้คนเข้าไปร้องเพลง
ใช่ครับโต๊ะประมาณเจ็ดแปดโต๊ะเนี่ยครับไม่ไม่ใหญ่มาก
อ่า ฮะ ครับ ไม่ใหญ่มากเป็นขนาดอ่าคาราโอเกะขนาดเล็กๆหน่อยกระทัดรัดหน่อย
ใช่
นะฮะที่สำคัญคือเหตุการณ์ที่ตัวของเราเล่ามาทั้งหมดเนี่ยครับมันน่าจะเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรฮะ
ใช่ครับ ครับ
คิดว่ามัน
อืมน่าจะเป็นผมคิดว่าน่าจะเป็น
มันมาจากไหน
ไอเหตุการณ์แรกครับก็คืออย่างที่ผมบอกครับน่าจะเป็นจากที่ว่า
อืม
เขาไม่บูชาอากงใช่ครับ
กุมาร อากงอ๋ออากงอืมอืม
ก็คือว่าบูชาแต่อามานอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็เหตุการณ์ที่สองที่ผมคิดนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นจากเจ้าที่ครับ
ครับเออผมก็น่าจะมองว่าเป็นเป็นเป็นเจ้าที่เนาะ
เพราะว่าเพราะว่า เพราะว่า ใช่ครับเพราะว่าที่ผู้หญิงครับที่เขาเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จจากหน้าให้หิ้งใช่ไหมครับ
อืม ครับ
เขาก็ได้มีการถ่ายรูปครับ
อืม
ถ่ายรูปเก็บไว้แล้วพอไปล้างออกมาครับพี่
ฮะ อืม
คือว่า หน้าพี่ผู้หญิงอะครับทั้งตัวน่ะเหมือนเหมือนปกติหมดนะครับแต่ว่า
อืม
ซีกหน้าครึ่งหนึ่งอะครับจะเป็นคนแก่ แล้วก็ซีกซ้ายก็คือปกติอย่างเงี้ยครับ
เห็นเห็น เห็นชัดขนาดนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ชัดชัดเลยครับแบบแบบ
อ่า
ภาพทุกอย่างคือปกตินะครับทุกอย่างปกติจะเป็นแค่ช่วงหน้าช่วงเดียวครับ
อ่า ครับครับครับแล้วรูปนี้ยังอยู่ไหมอ่ะ
นี่แหละครับ รูปนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่า ปีสี่ห้าสี่หกแล้วครับก็นานมากแล้ว
อืมอืม
ใช่ครับเพราะช่วงนั้นเขาจะเก็บแต่ฟิล์มไว้ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าต้องอยู่ที่พี่เจ้าของร้านนะครับ
ครับ แล้วทุกวันนี้ร้านนี้ยังเปิดทำการอยู่ไหมครับ
ร้านนี้น่าจะปิดไปแล้วครับ
น่าจะปิดไปแล้วเนาะ
ครับผมใช่ครับ
โอ้แล้วทุกวันนี้ตรงบริเวณตึกแถวที่ว่านี้ก็อาจจะไปทำอะไรเป็นอย่างอื่นไปละ
น่าจะเป็นอย่างอื่นไปแล้วครับผม
อื มนะครับอ่ะได้ครับนั่นคือเรื่องราวของคาราโอเกะนะครับที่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 มาเล่ากันนะฮะ
ครับผม
เอาละครับขอบคุณมากๆนะคุณนุนะ
ครับผมครับขอบคุณครับพี่แจ๊ค
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นั่นคืออีกหนึ่งเรื่องที่เราได้ฟังกันไปนะครับ เป็นเรื่องที่สองของเราในค่ำคืนวันนี้ เดี๋ยวผมจะสลับมาจากเรื่องที่คุณผู้ฟังส่ง